หืม เล่มไหน
Portugal Abendbrot.
อ๋อ
Die Welle der Bürgermeister besser, besser.
Der Marshall muss den Chase retten.
Ja,
<laughs>
au.
อันที่แรก
ไหนดู สวยไหมคะทุกคนดู
ทำหมูกระทะ
นี่
ทำหมูกระทะเหรอคะ
ตรงตลอดเลย โซเฮนโอเคใส่กันทีละคนเถอะ
โอ้มันจะปลิวไหมล่ะแก้ม
ไม่รู้ค่ะแต่สวยดีค่ะ
อืม กำลัง
ถ้าเปิดไฟมันจะคิดว่าจะน่าจะสวยนะคะนี้
เดี๋ยวลองดูติดให้เสร็จก่อนอันนี้ทำเอง
สวยนี้ค่ะ
โอ้คนนั้นก็อยากช่วยค่ะ เอาขึ้นไป
Ich muss auf den Tisch gehen.
อย่า
Willst du noch einen Tisch oder nicht?
ว้าว gute Idee Selina ว้าว
Dafür brauche ich sowas zum Aufhängen.
เอาทั้งกล่องมาเลยค่ะ
อืม
โอ้ยเย็น
ดูสิ ดีๆนะระวังมันจะ ร่วง
Können wir die wegmachen?
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
กินอะไรคะ
ทำหมูกระทะ
Nee.
ทำหมูกระทะเหรอคะ โอ้โหเดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อนลูกยังไม่ร้อนเลยค่ะ
เอ็ดรอเลี้ยว
ร้อนแล้วเหรอไหนดู
ค่ะ
โอ้ยโอเค
เดี๋ยว
อือหือ ฉันน่าจะกินบรอกโคลีเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะทุกคนมาทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ
ผักชีด้วยตรงนี้
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะวันนี้น้องแก้มมีมีแขกค่ะวันนี้น้องแก้มมีแขกมาทานด้วยก็เลยจะแยกโต๊ะ
นี่มาทำหมูกระทะ
สวัสดีค่ะ
Ich glaube, meine Freundin kann noch nicht gut Thai sprechen.
โอ้
Aber ich kann Russisch.
เซลิ น่า
Ich kann aber Russisch.
นี่ค่ะ น้องแก้มกับแขกนั่งตรงนู้นเดี๋ยวแม่ย่างเสร็จแล้วแม่จะเอาไป ให้
Selina hat mal genug, jetzt wollen wir noch andere Sachen drin.
นี่ค่ะ เดี๋ยวน่าจะย่างหมูกระทะก่อนค่ะมานะคะทุกคนมาทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ
Ha?
Karotte lecker.
Egal, ist ja hinter Papa.
Auf die Seite und dann mir machen für die anderen.
Doch nie.
Ja, ich auch. Hier. Ich wasche erstmal die Hände. Wir haben Schleim angefasst.
ล้างมือกันหรือยังสองคนนั้น น่ะ
Ja,
ล้างมือก่อน เร็ว
wir sollen erstmal Hände waschen.
วันนี้บุฟเฟ่หมูกระทะค่ะ บุฟเฟ่หมูกระทะ แก้มมีแขกมาบ่อยค่ะท่านผู้ชม เล่นกันแล้วก็มากินกัน ใช่ไหมเซรีน่ากินเสร็จหรือยังลูก
Auch
เด็กๆกำลังกินขนมปังค่ะตอนเย็นเพราะว่าวันนี้แม่ไม่ทำกับข้าวค่ะเมื่อกลางวันกินหมูกระทะไปโอ้โหพุงกางกันเลยค่ะ หมูกระทะพุงกางเลยค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายก็กินเค้กกันอีก <laughs> ทำเค้ก ไหนเราไปไหนแล้วล่ะเซรีน่าน่ะจะต้องรีบกินแล้วก็จะได้ไปแปรงฟันอาบน้ำเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปแปรงฟันแล้วก็จะได้เข้านอนต้องรีบเข้านอนเพราะว่าอะไรคะทำไมถึงต้องรีบเข้านอนคะเพราะวันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรคะ
Frühstücken.
เอาเคี้ยวก่อนเอาเคี้ยวก่อน
Hm. Im Kindergarten.
พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วเหรอจะไปอนุบาลแล้วเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะไหนสัมภาษณ์หน่อยตื่นเต้นไหมคะตื่นตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นเหรอคะให้
ค่ะ ค่ะ
เต้น
ตื่น <laughs> ให้บอกว่าตื่นเต้นไม่ใช่ให้เต้น
ตื่นมาเต้นหนูคิดว่าน้อง
ตื่น เอ่อตื่นมาเต้นเหรอไหนถ้าไปโรงเรียนแล้วคุณครูจะถามว่า
น้อง
Wie heißt du?
Selina.
Und wie alt bist du?
Drei.
Was drei?
Mhm.
Drei Jahre alt? Sag mal.
Drei Jahre.
Bist du drei Euro alt?
Ich bin drei Jahre alt.
Oder was bist du? Okay.
Ah, und wie heißt Nachname? Wie heißt deine?
Selina Erhard.
Oh, Selina Erhardt.
Selina Erhard.
โอ้เก่งมากๆเลย
Mhm.
อ่ะกินเสร็จแล้วยังจะไปแปรงฟันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไปแปรงฟัน พี่แก้มยังกินไม่เสร็จเลยค่ะเผ็ดนิดนึงอะกินได้ไหมล่ะเผ็ดนิดนึงอะ
กินได้ค่ะ
อืมทำเป็นกินได้แล้ว กินไม่ได้ก็ต้องกินใช่ไหมรีบกินแล้วจะได้ไปแปรงฟันแล้วจะได้รีบเข้านอนตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีแล้วสองทุ่มครึ่งก็แยกย้ายกันห้องใครห้องมันเลยโอเคแม่ไปแปรงฟันให้น้องก่อนน้องไปแล้วเอายืนดีๆมัดผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาอันนี้ออกจากแขนไว้อ่ะปากเงยหน้าขึ้น
อ่ะบนปาก บนดี
ไหนไปดูซิจะเลือกเอาไป เดี๋ยวไม่ถูกใจ เดี๋ยวไม่ถูกใจวัยรุ่น หืม เล่มไหน
Portugal Abendbuch.
อ่าชอบอันนี้เหรอคะ ไป อ่านตรงนี้ใช่ไหม อ่ะไปนั่งเลยดิ อ๋ออ่านให้ใครอ่านให้ฟัง
Papa.
ให้แม่อ่านไหม
Papa.
ทำไมไม่ให้แม่อ่านล่ะ
Papa. Papa lustig.
<laughs> ว่าป๊าป๊าอ่านแล้วสนุกกว่าว่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอป๊าป๊านะคะ
Ja, es ist zu voll.
Bürgermeisterin.
นั่งรอป๊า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 ไม่มาสักทีป๊าป๊าคะ เรียกป๊าป๊าเร็ว
Papa!
Papa!
พอแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามา
Papa!
แค่นั้น
Schnell!
Warum?
Vorlesen.
Hat sie gesagt, Papa mehr lustig.
Oh, hast du die Bettdecke?
Dann hier nur lesen, kurz lesen und dann.
Was für kurz, das ganze Buch.
Ja, ja, ja.
<laughs>
เอา
Kurz lesen.
นอนลง คนนี้น่ะ นอนลง
ทำไมนอนลง
Ich mag lieber unter der Decke.
เอออะ จะได้อ่านไหม ล่ะในวันนี้น่ะ
Da ist schön gemütlich.
ดูทำ
Hier sind
Hallo.
wieder vor.
ให้ทุกคน
Ah, hallo.
Hallo, ich bin Chase.
โอ้
Ich bin der Polizeihund bei der Paw Patrol.
ลองก็พูดเหมือนกัน
Wir wohnen in der A.
Warum ist Bürgermeister besser, besser eigentlich so böse?
Weiß nicht.
Obwohl er ein Bürgermeister ist und ja hier sein sollte.
Es sind leider nicht immer alle Menschen gut.
Ja.
Warum?
Weil der böse ist, der will,
Und der, weil der immer böse ist oder
ขึ้นไปนั่ง เลย
der will,
Sachen falsch macht.
der will immer Sachen klauen.
เออ
Mhm.
อ๋อต้องมีตำรวจหมาเหรอ หมาเป็นตำรวจเหรอคะ
K. K. Der Chase ist der Polizeihund.
ยายา
Ja.
Und die fangen immer,
อ๋อ
die werden der Bürgermeister besser, besser wird eingesperrt.
Ja.
Mhm.
Mhm.
หนูชอบเหรอหนังสือเล่มนี้น่ะ
Soll ich, soll ich weiterlesen?
ฟังแล้วป้าป้าอ่านต่อ
Bei unserem ersten Einsatz müssen wir das verrückte Feuerwerk von Bürgermeister Besserwisser löschen. Ich bin so aufgeregt, dass ich stecken bleibe und Marshall mich retten muss.
Papa?
Hm?
Marshall.
Papa, warum ist Marshall ganz unten?
Wo ist Marshall?
Wo ist Marshall?
Da.
Da.
Da. Der Marshall muss den Chase retten.
Ja,
<laughs>
au.
Mit viel Wasser.
Dem, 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 dem wird, dem wird's schon warm.
Mit dem Wasser.
Da kommt schon das Feuer nach oben. Und dann schießt der Wasser nach oben, damit das Feuer ausgeht und der Chase keinen heißen Hintern bekommt.
Heiße Schwanz.
Einen heißen Schwanz, ja. Jetzt fühlt sich Chase.
โอ้ยผลงานเด็กหญิงเปมิกาค่ะเมื่อเช้าที่วาดรูปกับน้องไหนดูสิเอามาโชว์ทีละอัน
อันนี้หนูวาด อันนี้หนูวาดเอ่ออันอันที่แรกค่ะ
ไหนดูอืมนี่ค่ะทุกคนวาดเมื่อวานนี้ค่ะอันนี้เออสองแผ่นนี้เมื่อวานนี้วันนี้วาดกับน้องแผ่นนี้ใช่ไหมนี่ค่ะสวยไหมคะทุกคนดูสิคะน้องแก้มวาดเองค่ะเมื่อวานเมื่อวานที่ไปซื้อของมาได้สีมาใหม่กล่องนึงค่ะซื้อสีมาใหม่กล่องนึงนี่ <laughs> ได้สีมาใหม่กล่องนึงเมื่อวานอันนี้ค่ะนี่ค่ะเมื่อเช้าทำอันนี้เหรอกับน้องอ่ะ
ค่ะ
อืมน้องก็ทำเด็กสองแผ่นสามแผ่นสวยไหมคะทุกคนไปโอเคเก็บใส่กระเป๋านี่จะเอาไปให้คุณครูดูที่โรงเรียนเพราะว่าวันจันทร์ไปคุณครูก็จะถามว่าทำอะไรกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะก็นั่นแหละเด็กๆเขาก็จะมีเรื่องไปเล่ากันวันจันทร์ว่าทำอะไรบ้างแกมก็เลยจะเอางานฝีมือไปอวดครูค่ะรูปภาพที่วาดเองเมื่อวานนี้เก็บกระเป๋าไปแปรงฟันแล้วขึ้นนอนได้ค่ะ
ค่ะ Gute Nacht, schlaf gut.
ตื่นแต่เช้าเด้อ
ค่ะไม่ยอมปลุกหนูนะคะ
อือฮึ
<laughs>